พะโล้คนค่ะ ป้าหมองขาเขายี่ใส่วะ
เสียรถไฟก่อน
ส่งคนยี่ใส่ยังขับไปไปเลย
ตั้งไปตั้งไปแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยนอน
เฮ้ย
ตั้งไปตั้งไปแล้วไอ้แล้ว
สิจะซิ่งเหรอ
เอาบ่กินสิ้นสิกินดูกสิ
ใหญ่
ไอ้เขาอยากได้อันนี้ไหม
นะครับ
เนี่ย
อันโฟนนี่ไหม
เหนือครับ
เป็นฝน
เออเขาอยากได้
เดี๋ยวไปแทงคอจะติ
มันเศร้าคนมัวนี่ขนาดเราเศร้าคนมัว
แท่งดูช่วงเจ้าหน่อย จะซื้อเท่าไหร่
แล้ว6,000
มา
มีด
แค่ปะน้องพ่อหวะ
ห้อยมีดอันนี้ก็ล้อเมืองน่ะ 120,000พุ่นน่ะ
โอ้พี่น้องครับ
เป็น
ผู้ใดมากินเนื้องัวมาซื้ออยู่หม่องนี้เด้ออันนี้อ
ร้านเดียวเนื้อสดไอ้
ยู่ตรงนี้เพิ่นเอิ้นเขตบริเวณไหนเนาะครับ
พิกัดหน้าโรงฆ่าสัตว์เมืองหนองคาย
ขอโทษเด้อ
ที่ โรงฆ่าสัตว์เมืองหนองคาย
ลุงคุยกับเจ้าของร้านกันเด้อสิเอานี่ไป
พิกัดเมืองหนองคายนะคะ
ครับพิกัดเมืองหนองคาย
เดี๋ยวไปผลขาผัวจน
ร้าน
พิกัดเมืองหนองคายบอกว่า
เจ๊เดือนเนื้อสด
ร้านเจเดือน
เนื้อสด
เนื้อสดครับพี่น้องครับอยู่ใน
ร้านนี้จะแตกต้นค่อยใจกันได้เพิ่นว่า
อำเภอ เมืองอยู่ในอำเภอเมือง
แต่เก่าสิเขาเจ้าสิขายแต่กลางคืน
เอ๊ะ
จ้าเอามา
ฮอด
หามือจะตูนไง
เบิ่งพี่
3-4
โอ้ อันนี้
แซ่บหลายมึงเครื่องในมึงเครื่องในสด
แนะนำครับแนะนำ
ของแซ่บอยู่พี่ ไอ้ขอเคลียร์ตับขึ้นมานะ
ไอ้ใส่
ครับไป
ไอ้ใส่หยิบน้ำบ่
โอ
นี่แหละ
เพิ่งออกมา
้หมดปวดว่าพูดแต่
ตับอีพ่ออีแม่งามขนาดเลย
บ่เอาแต่หัวใจ
กูกินตับเลย
จ้าหยิบกับจับเครื่องในเนาะ
โอ้ขี้เดียดเด้เนาะ
ว่าเอาหัวใจ
หัวใจมีแล้ว
หัวใจมีแล้ว
ไอ้
เอาดวงเดียว
ว่าแถมให้นะแถมเอาว่าแถม
เอาล่ำไปฟังก่อนที่ฉันบ่แถม
เอาล้ำให้ฟังตัวโอ้ยเนาะ
สิล้ำเลยบ่ล้ำ
โอ้ย
เอฟซีนี่นั่น
บ่ทันได้แต่งหน้า
บ่แต่งกันรอแล้วไอ้ล่ำไปฟังก่อนแล้ว
รับขับรถหนีเด้
บ่แต่งกันรอแล้วเอาล่ำไปฟังก่อนแล้ว
ลังเทียสิ
ของตื่มบ่
แทนที่ล้ำแล้วสิมีลูกค้าหลายๆเขาแตกนี่
นี่ข้างเราได้เนาะ ล่ำไปฟังแหน่
เนาะ โอ้ยเนาะ
ล้ำก็ล้ำเปียง
นี่ บ่ได้ให้เพิ่นแถมซะก่อน
เออกะเล่าละแม่นี่นะ กะตอเล่านี่ละเนี่ย ไปแต่งตัวไปนอกแล้วน้องค่ะ
อันกะใครอยู่ในล้ำใส่
น้องแถวมา
โอ
ล้ำใส่เขียง
ล่ำไปฟัง
้ขาด
เนื้อ ล้ำใส่เขียงเนื้อ โอ้ยตาแซ่บให้พี่น้องเอ้ย เอา
จ้า
ได้กินได้กิน
เดี๋ยวนี้อัน
ตับใส่ให้เราบ่ตับ
น้ำเว้นเลย ข้าวแล้วแล้วคือแล้วเลย
ตับใส่ให้เรา
เรียบร้อยแล้วจ้า
คือซื้อหน่อยแท้
ขายจัง
ขายมาแล้วก็ขายตัว
โอ้ย
ไอ้
ลุงจะซื้ออีกโลนึงไปฝากป้า
โอ้ย
ไอ้เจ้าเรียกไป
กัน อันเนี้ยฮะ
เลือด
เดี๋ยวเบิ่งแล้วขาดก็ได้
เอาไปนอนเขาไปหาแม่
เออเอาไว้ก็ดีเพราะฉะนั้นเมียก็สิแทงข่อย
ว่าบอกให้ร่างก่อนรู้สึกได้แค่นี้ล่ะ
เอาไว้แล้วบ่ต้องแทงอีก
บ่ต้องแห้งอีก
แม่น
อันทางพี่ขายยังน้อยเท่าแม่ทางนี้ขาย
เอาพี่เอา เรียกไอ้กินก่อนจะข้ามก่อน
ถ้า
ละเหลียวเบิ่งเมียเนาะเขานั่น
โอ้ยเนาะ
เอามาแม่เงิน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 
เงินเงิน
เงินมาอีนี่ก็เลยจักไปชวนไปเบิ่งหยังดอกนี่ก็เลย เออเออเออเอาเอาเอา
ต้ม
อ๋อ
อันนั้น
เออ
อ้อมหอยนะไอ้อ้อมหอย
โอ้ยแกงหอยจ้า
อันนี้แกงหอยครับพี่น้องครับ แกงหอยบักหอยขึ้นหน่อยหน่อยเถอะละแม่
ให้เท่านี้จ้า
เออ
หอยบ้านลุงมันซ้ำหมกข้าว
หอยหน่อยโพดหอยหน่อยหอยหน่อย
แจกหอยน้องเมีย
ไอ
แล้วคุณสุภาพเอาไปแล้วถุงนึง
ตำรวจที่อยู่ค่ะ
อัน
เพิ่นสิบ่จับข่อยติ
ผู้เมียหลาย ผู้เมียหลายคือบ่ซื้อหลายๆเนี่ยนั่นน่ะ เมียหลายคือบ่ซื้อหลายๆเนี่ยเนื้อ
เออเจ้าเมียหลายบ่อ้ายเขาก็ซื้อหอย
เออ
มันเหลือผู้เดียวนั่น
เออ พี่น้องครับ โอ้ย เนื้อสดงามหลายนะครับ
อ้ายสายเดียวสายสิญจน์เจ้าหั่นน่ะอ้วนหลายแล้วบ่
อ้วนหลายแล้ว
ที่แรกมันจ่อย
บาดมันอ้วน มันอ้วนครับ
มันอ้วน บาดมันงามมันเฝ้ายาก
ซ้ำนี่บ่พอกินมันดอกซี้นอีตอนมันอ้วน
เออ
ว่า จ่อยกะจ่อยกะดอบ่อ้าย
เออ ลองเลย หากผู้ใดฟังเคยฟังสายเดี่ยวสายสิญจน์แสดงว่าเกิดโดนเลย
ห้วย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 
เอาอีหลี
เดี๋ยวเพิ่นสิว่านักร้อง
เพราะว่าเพลงนี้บันทึกเสียงตั้งแต่ปี 46 ครับ
ค่ะ
เออ
ยายมาด้วย
เออ พ่อแม่ก็มาคือกันบ่ แฟนสายเดี่ยวสายสิญจน์ตัวนี้
แม่
โอ้ นี่ได้เอฟซีสายเดี่ยว
เอามาแม่จับบาทละ
เอาเงินไปให้เขาแม่
150
พี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าแล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคนครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน นี่คือหม่องโรงฆ่าสัตว์ครับ จังหวัดหนองคาย ผู้ใดผ่านมาทางนี้อย่าลืมแวะร้านเจ๊เดือนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากมาก